สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ JC BIGBIKE Channel นะครับพบกับอ้น JC BIGBIKE เช่นเคย บรรยากาศวันอาทิตย์ยามเย็นแบบนี้นะ เรามียักษ์ใหญ่นะครับ ยักษ์ใหญ่รุ่นใหญ่จริงๆนะตัวนี้ จากค่ายคาวาซากิ นั่นก็คือ Ninja ZX14 นี่ สุดยอดเลยลำอย่างกับเรือ ใหญ่มากๆนะ แต่ขี่ไม่ง่าย เอ้ยไม่ยาก ขี่ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ นี่ส่วนตัวผมสูง 170 นี่ขี่สบายเลยนะบอกให้ ตัวรถตัวนี้พิเศษเลย ไมล์น้อยมากนะ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับร้านนี้ ทะเบียนแท้ด้วยนะ สีเดิมทั้งคันเลย ที่สำคัญคือสเปคนอกอ๋อสเปคนอกอะไร ไมล์2ชั้นนั่นเองนะครับนี่ พามาดูหน้าไมล์ นี่ครับ จังหวะเช็ครถเนี่ยลอง test รถดู วิ่ง 80 ที่ไหนได้ดูไมล์นอก ไมล์ในนู่น 103 ไปแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห สเปคนอกนี่มันแรงจริงนะ และที่พลาดไม่ได้นะ ราคาบอกเลยว่าเร้าใจมากๆ ราคา CBR อ่ะ เดี๋ยวมาฟังราคาท้ายคลิปวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูตัวรถก่อนนะครับ นี่ ตัวนี้แผงคอเนี่ยที่เห็นรอยขูดขูดขีดขีดเนี่ยก็เพราะอย่างนี้แหละ นะหลายคนนะครับทำอย่างนี้นะครับ ไม่น่ารักเลยนะ เนี่ยมันจะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นรอยเพราะอะไรหรอก เพราะไอ้นี่นี่เองนะ โอเค จะเป็นคลัตช์น้ำมัน นะครับ เป็นกระปุกลอยทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูไมค์กัน เดี๋ยวพาชมก่อนกระจกเขาเป็นแบบนี้นะ สามารถพับเก็บได้นะครับ พับเวลามุดนะครับ นี่จุดเด่นของ ZX14 คือไฟนะ โปรเจคเตอร์นะครับ ทั้งสูงทั้งต่ำคู่หน้าใกล้ๆตรงกลางเนี่ยสูง เอ้ยต่ำ <laughs> แล้วก็คู่นอกจะเป็นสูงนะครับ แล้วก็เป็นไฟหรี่ตรงริมเห็นไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะ นี่ยางเต็มๆนะยางรถโซ่ดอกเต็มมาก เต็มเปี้ยเลย รถสะอาดมากนะบอกเลยผมทำการคันนี้ทำการล้างเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฐานยางท่อยันข้างใน นะ มีรูป before after ให้ด้วยนะ ล้างเรียบร้อยนะครับ จานดิสหนาตึบๆ ชุดสีแท้ทั้งคันนะ โอ้โห มันหายากนะ บอกเลยว่าลดราคา อ่ะ เอ่ยไปก่อนเลย2ต้นต้น200,000ต้นๆนะครับ โอ้โห สภาพนี้ดู สีแท้ทั้งคันนะ นี่ลายนี่สติ๊กเกอร์นะสติ๊กเกอร์แท้เลย โอเคไหมเนี่ย ดูห้องเครื่องเนียนๆนะ เดี๋ยวท่อเนี่ยขัดนิดนึง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวขัดให้ ดูซิว่าจะได้ไหม ท่อเดิม ท่อเดิมเลย นี่ซ้ายขวาเลย ท่อเดิมซ้ายขวายาง นี่ครับหนาตึบตึบ นิ่มๆเนียนๆอ่ะพอเดินแล้วนี่โอ้โหดูท้ายเดิม ตะขงตะขอเกี่ยว โอ้ย ไฟสองป้ายแม่งอยู่ครบ เรียกได้ว่าคันนี้เรียกได้ว่าหาเดิมทุกกระเบียดนิ้วเลยดีกว่า เดิมจริงๆนะโอ้โหไม่มีรอยแปะด้วยดูดิข้างๆเพราะว่าถ้ามีรอยแปะเนี่ยตรงนี้จะไม่เหลือนะครับตรงที่นูนๆออกมาเนี่ย อ่ะอกล่างยาวเลยยาวเฟื้อยเลย นี่ฮะท่อล้างให้เรียบร้อยแล้ว นี่จานดิสหนาเติบๆเอาเป็นว่าเนี่ยรูปเนี่ย คือแทบไม่รู้สึกถึงรอยต่อเลยดีกว่า ปกติถ้าไม้เยอะๆหน่อยมันก็จะวุบลงไปใช่ไหม อันนี้ไม่รู้สึกถึงรอยต่อเลยครับความซุดความอะไรไม่มีนะ โอเคสี แท้ทั้งคันนะโอ้โห พูดแบบโคตรเน้นย้ำเลยนะอ่ะ เดี๋ยวเปิดเบาะให้ดูนี่มีฝาครอบท้ายมาให้นะครับ ก็สามารถแกะได้ง่ายๆเลยนะตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นคลิปล็อกนะ ดูข้างในครับ ผมบอกหรือยังว่ารถคันนี้ปีอะไร ราคาแค่2ต้นๆดูข้างในครับ รถปีใหม่ๆอายอ่ะ นะตัวนี้ 2000 จดทะเบียนปี 2011 นะครับโอ้โหดูดิ อายไหมล่ะ โคตรเนียนน่ะ 200,000 ต้นๆเท่านั้นนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งขอใส่เบาะก่อน อ่ะมีมือเดียวเนี่ยแม่งลำบากเนี่ยเอาไม่เป็นไรปล่อยไว้ปล่อยไว้ มาฟังเครื่องกัน ถัง สีแท้ทั้งคัน สต็อปเปอร์สวยเก็บ นี่ไมล์2ชั้น เลขไมล์นะครับ 9,340 กิโลเท่านั้นโอ้โห นี่ครับโคตรเนียนโคตรนิ่ม แล้วก็โคตรวิ่ง น้ำมันน้อยนะน้ำมันน้อย โอ้โห ตอบสนอง นี่ครับ เดี๋ยวนะ กดอะไรได้บ้าง อ๋อนี่นาฬิกา แค่นี้แหละดิบๆเลย ดิบๆกันเลยทีเดียว โอ้โห กวาดรอบนะ สุดยอดเลย ดูรอบเดินเบา ถามจริงๆว่ากระดิกหรือเปล่าโอ้โห นิ่งจัด นะ นิ่งจัดดู ไร้มลทินเลยโอ้โหสองข้างเลยครับสีเดิมหมดเลยสีเดิมทั้งคันน่ะ กระจกจะมีร่องรอยนิดหน่อยที่สีมันลอกๆไปนะ ยังไม่ทำนะผมไม่ทำนะครับผมไม่เก็บ เนี่ยผมไม่เก็บเลยนะ คือขายความสดขายความแบบเลี่ยม ดูครับ เพจแผ่นเพจ ครบนะครับโอ้โห stopper โคตรเนียนนะ บอกเลยนะเดี๋ยวมองส่องเห็นไหมดูแผงคอล่าง โอ้ นี่ครับ stopper ครับเนียนกิ๊บๆนะครับบอกเลย เนี่ยโฟกัสหน่อยกล้อง เนียนกิ๊บๆนะ เขาคงเขาควายสวยหมด นะโอเค เมื่อกี้ พลาดอะไรไหมครบแล้วเนาะ ครบไหมอ่ะโซ่สเตอร์ เต็มนะโอ้โห โซ่ยังขาวจ้วยอยู่เลยล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับโซ่สเตอร์นะครับ โอเค เบาะเดี๋ยวยังปิดลงไม่ได้นะครับตราบใดที่มีมือเดียวอยู่ หาจังหวะไม่ได้ไม่เป็นไร เราขออนุญาตปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะลอยๆไว้ก่อนอ่ะ มาดูราคานะครับ ZX14 คันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2011 นะครับ รถทะเบียนแท้นะครับ ราคาพิเศษสุดๆนะครับเพียง 225,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โห ใครอยากรับเงินกลับนะครับอัพ CC เอารถมา turn ได้นะครับโอ้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ดูรถได้ที่สุขสวัสดิ์35นะครับหรือโทรสอบถามได้ก่อนได้ 0956495564 การันตีเลยคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ลากันไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ